ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบ สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่คืนนี้ขอเสนอหาเรื่องยังไงงานนี้แจ็คสันไร้เงาทัพสิงห์อีกครั้งคาดจะย้ายทีมในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับเอาเรื่องยังไงเมื่องานนี้ของนิโคลัสแจ็คสันนะฮะ ศูนย์หน้าทีมชาติเซเนกัล ที่ไม่ปรากฏชื่อในทีมของเชลซีอีกครั้งในเกมอุ่นเครื่องปรีซันที่พบกับทางด้านของฝั่งเอซีมิลานณสนามแซมฟอร์ดบริดจ์โดยเอนโชมาเรสกาเฮดโค้ชของทางด้านของเชลซีไม่ใส่ชื่อแจ็คสันอยู่ในทีมในเกมสำหรับเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซันกับเอซีมิลานที่สนามแซมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงวันอาทิตย์นี้หลังจากที่ไม่ได้ลงเล่นเกมชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นใน สองต่อศูนย์ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันโดยสกายสปอร์ตสื่อของอังกฤษรายงานข่าวบอกว่าแจ็คสันเองนั้นก็ได้เรียกว่า แจ้งกับต้นสังกัดของเชลซีในครั้งนี้ว่าต้องการที่จะพิจารณาทางเลือกต่างๆในการจะย้ายไปเล่นกับสโมสรอื่นช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้จึงอาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่ได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องของปรีซันของสโมสรทั้งสองเกมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยแจ็คสันเองก็ทราบดีนะฮะถึงอนาคตของตนเองที่ จะได้รับโอกาสน้อยลงหรือไม่นะฮะอาจจะไม่ได้รับโอกาสเลยด้วยซ้ำไปจากการย้ายมาใหม่ของสองศูนย์หน้าเลียมดีดัฟกับทางด้านของเจ้าเปโดที่ทำผลงานได้อย่างน่าพอใจนะฮะ ตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่เรียกว่าคว้าแชมป์มาครองได้ระหว่างช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมในครั้งนี้สำหรับทางด้านของเกมอุ่นเครื่องกับมิลานมาเรสกาก็เลือกโปรเปโด ไปยืนศูนย์หน้าตัวเป้าและก็ส่งเจมี่กริสเทนปีกตัวใหม่ที่ย้ายมาจากทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลงสนามฐานะตัวจริงเป็นครั้งแรกในครั้งนี้และก็เป็นตัวปั้นเกมเกมรุกกับทางด้านของโคพาเมอร์และก็เปโดเนโตในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้นิโคลัสแจ็คสันนะฮะที่มีข่าวกับทางด้านของฝั่งแมนยูก่อนหน้านี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้ตัวเข้าไปในครั้งนี้นั่นเองนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาแล้วยังไงเมื่อมิลานเปิดเกมรุกเจรจาในการยืมรัสซุสฮอยลุนพ่วงจะซื้อขาดนะเมื่องานนี้เอซีมิลานเปิดการเจรจากับแมนยูเรื่องการคว้าตัวรัสซุสฮอยลุนส่วนหน้าทีมชาติเดนมาร์กด้วยสัญญายืมตัวตลอดซีซั่นนี้โดยสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่ามิลานเองก็แสดงความสนใจในตัวของรัสซุสฮอยลุนและก็เปิดการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วโดยหวังจะยืมตัวใช้งานตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า พร้อมเงื่อนไขในการซื้อขาดในครั้งนี้โดยตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าแมนยูพิจารณาในการจะปล่อยตัวฮอยลุนก็จริงแต่ว่าต้องการขายขาดซะมากกว่าหรืออย่างน้อยขอข้อเสนอในการยืมตัวตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และก็ต้องมีเงื่อนไขเป็นข้อบังคับในการซื้อขาดศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยตัวเลขที่ต้องการต้องไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้นะโดยแมนยูภายใต้การคุมทัพของเบรเบนอาโมริมเป็นเต็ม แบบเต็มตัวตั้งแต่ช่วงปรีซันมีการเปลี่ยนแปลงแนวรุกใหม่หมดจดสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่การคว้าตัวมาติอุส กุนยา ไบรอัน เอเบโม และก็เบนจามิน เชสโกที่น่าจะเป็นสามประสานตัวหลักร่วมกันในครั้งนี้ด้วยเหตุนี้โอกาสของฮอยลุนเองที่จะได้รับจากอาโมริมนั้นก็น่าจะลดน้อยลงไปอีกและเห็นได้เลยนะว่าจากเกมอุ่นเครื่องล่าสุดนั้นที่เสมอฟิออเรนติน่าไปหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเอเมโมกับกุนย่าเองก็ประสานแนวรุกโดยที่จะเลือกเมสันเมาส์ยืนเป็นหน้าเป้าในรูปแบบ ฟอร์ไนท์ ขณะที่ศูนย์หน้าเดนมาร์กก็นั่งสำรองตลอดทั้งเกมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เพิ่มเติมเลยก็ว่าได้นะผมเป็นว่างานนี้เจ้าหนูโคนมรัสฮอยลุนดูแล้วมีโอกาสจะย้ายสูงแต่ไม่รู้ว่าใครจะเซ้งเข้าไปในครั้งนี้มิรานหรือไม่นะครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเบนจามินเชสโกเตรียมจะสวมเสื้อแมนยูเบอร์สามสิบหลังตีโก้เบรออนเปลี่ยนไปใช้เบอร์สามสิบห้านะเมื่องานนี้หลีกทางให้เชสโก้เลยนะฮะเมื่อกองหน้าคนใหม่ของแมนยูสอได้สวมเสื้อหมายเลขสามสิบสมใจอยากหลังตีโก้เลออนแบ็กซ้ายปารากวัยเปลี่ยนไปใช้เบอร์สามสิบห้าโดยมีภาพหลุดจากห้องแต่งตัวแม้ว่าสโมสรยังคงไม่ประกาศอย่างเป็นทางการก็ตามทีแฟนบอลแมนยูปักใจเชื่อว่าเบนจามินเชสโก้กองหน้าคนใหม่จะได้เสื้อหมายเลขสามสิบสมปรารถนาหลังมีภาพปรากฏในสื่อโซเชียลมีเดียว่าตีโก้เบรออนกองหลังคนใหม่ของสโมสรยอมเปลี่ยนไปใช้เสื้อหมายเลขสามสิบห้าแทนในครั้งนี้โดยเชสโก้อดีตดาวยิงทีมแอร์ไลซิกได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับแมนยูเป็นที่เรียบร้อยก่อนเกมอุ่นแข้งนัดบูกับทางด้านของฟิออเรนติน่าณสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ที่เก้าสิงหาคมโดยผีแดงก็เสมอกับทีมม่วงมหาการไปหนึ่งต่อหนึ่งก่อนจะดวลลูกโทษชนะด้วยสกอร์ห้าต่อสี่ในครั้งนี้โดยสมัยที่ค้าแข้งในบุนเดสลีกาเชสโก้ก็สวมเสื้อหมายเลขสามสิบแต่การย้ายสู่ผีแดงของเขาทำให้เกิดคำถามเนื่องจากว่าเลออนแบ็กซ้ายปารากวัยวัยสิบแปดปี เลือกสวมเสื้อหมายเลขสามสิบหลังจากที่ย้ายมาจากทีมเซโรเปอร์เตนโยในบ้านเกิดของเขาอย่างไรก็ตามนะครับมีการตั้งข้อสังเกตเช่นกันนะว่าเลออนอาจจะยอมเปลี่ยนเบอร์เสื้อในครั้งนี้ให้กับเพื่อนใหม่ก็เป็นได้และที่สุดแล้วก็มีภาพผีแดงหมายเลขสามสิบห้าแขวนอยู่ในห้องแต่งตัวของทีมเรดเดวิลโดยที่ไม่มีชื่อเลออนปักอยู่แม้เบื้องต้นแมนยูจะยังคงไม่ได้ประกาศเบอร์เสื้อของดาวยิงร่างยักษ์ในครั้งนี้ก็ตามทีมันเหมือนกับว่าเบนจามินเชสโกจะสวมเสื้อหมายเลขสามสิบของทางฝั่งแมนยูโดยวิดีโอในแอปของแมนยูเองก็แสดงเห็นแล้วว่าดิเอโก้เลออนนั้นเปลี่ยนไปใช้เบอร์สามสิบห้าของทางด้านของแมนยูเป็นแต่ว่างานนี้นะผมต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอันนี้ก็มาจากโพสต์ของ Twitter นะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะได้ใส่เสื้อเบอร์สามสิบสมใจอยากหรือไม่เชสโก้คนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงตัดเกรดนักเตะแมนยูนัดที่เสมอฟิออเรนติน่าหนึ่งต่อหนึ่งก่อนจะดวลโทษเทไปห้าต่อสี่ส่งท้ายในช่วงปรีสั้นนะโดยงานนี้ทางด้านของไบรอัน เอมเบโมและก็อามัด ดิยันโลผลงานค่อนข้างโดดเด่นตัดเกรดนักเตะแมนยูเกมเสมอกับฟิออเรนติน่าหนึ่งต่อหนึ่งก่อนชนะจุดโทษไปห้าต่อสี่ปิดฉากปรีซั่นสองพันยี่สิบห้าอย่างสวยงามในครั้งนี้โดยบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมแมนยูนำทัพปีศาจแดงลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซั่นนัดสุดท้ายด้วยการเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเสมอกับฟิออเรนติน่าทีมแกร่งกันโชเซเรียอาอิตาลีไปหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยกันนี้ฟิออเรนติน่าได้ประตูออกนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์จากตั้งแต่ช่วงนาทีที่แปดนะฮะจากทางด้านของซีโมนโชมก่อนที่แมนยูจะมาตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง นาทีที่ยี่สิบห้าจากการทำเข้าประตูตัวเองของโรบินโกเซนจากนั้นในครึ่งหลังไม่มีประตูเพิ่มเติมและสุดท้ายต้องมาดวลกันก่อนจุดโทษนะฮะกันก่อนในครั้งนี้และปีศาจแดงชนะไปห้าต่อสี่ในครั้งนี้นั่นเองครับ โดยกันนี้เรามาดูดีกว่าว่าสำหรับคะแนนการเล่นของนักเตะแมนยูนัดนี้เป็นอย่างไรบ้างเราไปเริ่มกันด้วยที่อัชไทบายินเดียบอกได้เลยนะว่าหมดสิทธิ์ป้องกันประตูที่เสียไปส่วนที่เหลือไม่มีอะไรผิดพลาดได้ไปหกแต้มเลนี่โยโรแข็งแกร่งและขึ้นไปเติมเกมรุกได้ดีจนมีส่วนกดดันให้กับทางด้านทีมคุมทีมได้ประตูตามตีเสมอในครั้งนี้ได้ไป หกจุดห้า คะแนนแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้โอกาสขึ้นไปส่องไกลแต่ว่าไม่ผ่านมือดาบิด เด เคอาได้ไปหกคะแนนไอเดนเฮฟเฟนขึ้นไปสร้างความอันตรายในเขตโทษคู่แข่งได้แต่ดูเหมือนว่ามีอาการบาดเจ็บจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกไปได้ไป หกจุดห้า คะแนนอามัดดิยันโบรเติมเกมขึ้นไปปั่นป่วนและรับฟิออเรนติน่าได้หลายครั้งเชื่อมเกมเล่นกับไบรอันเอเมโมได้ดีงานนี้ได้ไปเจ็ดคะแนนแพทริกเดอร์กูฟอร์มยังคงไม่เยี่ยมเหมือนตอนที่ไปเล่นที่สหรัฐอเมริกาเติมเกมยังคงไม่สุดนะฮะได้ไปหกคะแนนกาซิมิโร่ยังช้าและก็เสียบอลบ้างบางจังหวะในครั้งนี้ได้ไป ห้าจุดห้า คะแนนเมสันสเมาส์งานนี้ยังเชื่อมเกมได้ไม่ดีได้ไป ห้าจุดห้า คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสมีส่วนช่วยให้ทีมได้ประตูตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งหลังเป็นคนเปิดเตะมุมในครั้งนี้ได้ไป หกจุดห้า คะแนน ไบรอัน เอเบโมทำผลงานได้ดีสร้างความอันตรายได้หลายหนและก็ครอสบอลได้อย่างยอดเยี่ยมได้ไปเจ็ดคะแนนมาติอุสกุนยามีโอกาสส่องไกลเกือบจะเป็นประตูในครึ่งหลังแล้วได้ไปหกคะแนนส่วนตัวสำรองในครั้งนี้นะผมก็จะมีทางด้านของทางฝั่งลูกชอแทนที่แม็กไกวนะฮะได้ไปหกแต้มมัชไทเดริกได้ไปหกแต้มคอบี้เมนูแทนที่กาซิเมโรได้ไปหกแต้มจีโก้ดาโรแทนที่เอเบโมได้ไปหกแต้มและก็มานิเอลอูกาสเต้แทนที่เมสันเมาส์ได้ไป ห้าจุดห้า แต้มในครั้งนี้ ก็นี่นะผมเป็นการตัดเกรดแข้งแมนยูนัดเมื่อวานนี้ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ร่วมกันทำเต็มที่นะฮะซึ่งงานนี้ก็ถือว่าแมนยูนั้นผลออกมาได้ดีแม้ว่าจะทุรักทุเลหน่อยก็ตามทีครับแต่ว่าทรงบอลมันเริ่มกลับมาแล้ว และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ